สวัสดีตอนเช้าจาก พานามาซิตี้บีชฟลอริดาค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น ตอนนี้ก็ยัง ดูทีวีอัปเดตเรื่องพายุนะคะว่า จะ เปลี่ยนทิศทางไหม ฝนก็ยังไม่เปลี่ยนทิศทางนะคะ พายุยังมาเหมือนเดิมนะคะ ยังความรุนแรงก็ยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่เมืองพานามาซิตี้บีชนะคะ ก็ผู้คนก็ ตื่นเช้าไปทำงานกันค่ะ ผู้คนก็ขับรถ ออกตามท้องถนนไปทำมาหากินกันนะคะ ทุกคน ก็มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ทั่วโลกนะคะหนีพายุมา อยู่ทางเหนือของรัฐฟลอริดานะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเก่าที่ปูนาเคยอยู่มาประมาณ 20 ปีนะคะ เมืองนี้นะคะ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนค่ะ เคยอยู่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่อเมริกาวันแรกนะคะ เมืองนี้ที่ปูนามาอยู่ และหลังจากนั้นก็ ย้ายหนีไปอยู่ทางตะวันตกของฟลอริดา ก็หนีเฮอริเคนกลับมาอีกค่ะ เพราะว่าเมืองนี้ก็เคยเดินเฮอริเคนมาแล้วนะคะ ปี 2018 ค่ะ ไมโครนะคะ อ่วมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปูนาจะพาทุกคนไป ทานอาหารเช้ากันนะคะ คุณสามีลงไปแล้ว ไปทานอาหารเช้าเสร็จก็จะมาเตรียมอาหาร ปูนาเตรียมอาหารมาจากบ้านแล้วค่ะ จะไปทำบุญที่วัด ก็ เลย จะไป ถือโอกาสไปทำบุญด้วยนะคะ มาที่นี่แล้วก็ ถือโอกาสมาทำบุญด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่า ร้านอาหารเช้าของโรงแรมที่นี่มันจะหรูหราหมาเห่าเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวติดตามกัน เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอ ลิฟต์อยู่นะคะ ลิฟต์มาแล้ว เดี๋ยวลงลิฟต์กัน ไปชั้นหนึ่งค่ะ หน้ายังไม่ได้ล้างนะคะทุกคน ตื่นมาแปรงฟันอย่างเดียว นี่ค่ะ มาแล้ว ชั้นหนึ่ง มาดูร้านอาหารกัน โอ้โห คนเงียบมากเลย <laughs> ดูคุณสานะคะ What do you have, honey?
Everything.
Everything.
You can have some of this waffle. I'm not gonna eat all that.
Bubble?
I just make it.
Oh yeah. อืมโอเค เดี๋ยวจะไปเอาอาหารนะคะ ค่ะมาดูอาหารเช้านะคะ ก็จะมีไข่ แล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็ English muffin แล้วก็มีอะไรนี่มีน้ำก็จะมีกระทกลก แล้วก็ cranberry juice แล้วก็น้ำ แล้วก็ส้ม แล้วก็นี่ค่ะ ส้มไอ้แอปเปิลแล้วก็นี่ขนม อันนี้คือ muffin แล้วก็พวกขนมปัง นี้นางเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ Nice to meet you. What's your name?
Thelma.
ฮะ
Thelma.
Thelma.
Yes.
Thelma, nice to meet you.
Okay.
She's working hard. She's working hard. Yeah. I keep down here. อันนี้ก็ดู อันนี้คือข้าวโอ๊ตนะคะ ทุกคนนี่ก็มีแค่นี้ของไม่ได้เหมือน อันนี้ก็บัฟโฟถ้าใครอยากได้บัฟโฟก็นี่ก็มาทำนะคะนี่ก็ห้องอาหารเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่โตเสร็จแล้วปูนารับประทานอาหารเสร็จแล้ว นี่จะเอามะกอกไปให้แม่บ้านคนฟิลิปปินส์เมื่อกี้ขอขนมปังของนาง นางบอกว่าก็เลยถามนางว่านางกินอันนี้ไหม กินพวกผลไม้อะไรไหมนางบอกว่ากิน กินทุกอย่างเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่บ้านที่ฟิลิปปินส์นางเป็นแม่บ้านที่โรงแรมนะคะ ทุกคน นี่เอาไปแบ่งไปปันอุ้ยถ้ารู้อย่างนี้นะปูนาเก็บมาเยอะๆแล้ว
I like this.
You like it?
Yeah, I put that on the shrimp paste. Shrimp paste.
Oh, really?
Good. Thank you.
You know what is it?
Mango?
No, it's not mango.
Small, look like small mango, but sour, it's okay.
It's sour.
Yeah.
Ah,
<laughs> Thank you.
you welcome. นี่เอาให้นางแล้ว ใช่ไหม เราขอขนมเขาให้เรา เราก็ให้ของตอบแทน โอเค ตอนนี้ปูนาก็จะขึ้นลิฟต์ไปเตรียมตัวทำอาหารไปที่วัดตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงเช้านะคะ ดูทุกคนรถติดค่ะ ถนนเส้นนี้แต่ก่อนนี่รถไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้รถติดค่ะทุกคนดูสิยาวเหยียดเลยดูแต่ก่อนนี้ขับรถสบายสบายค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เป็นอะไรที่การจราจรแบบคนเขาย้ายมาเยอะมาก ตั้งแต่โควิดนะคะ หลังโควิดมาเนี่ย คนเขาย้ายมาอยู่เมืองนี้เยอะ รถก็ติดตลอดปูนาถึงหนีไปอยู่ภาคตะวันตก พอไปอยู่ภาคตะวันตกรถก็ติดเหมือนเดิม แต่โชคดีที่เราไม่ต้องไปทำงานทุกวันค่ะ เพราะเราเกษียณแล้ว เราทำงานให้ตัวเอง ก็เบื่อมากนี่แหละสาเหตุที่ปูนาย้ายด้วยคือรถติดค่ะเวลาไปทำงานนี่ติดน่ารำคาญมาก แล้วก็ เวลาไปไหนมาไหนสมัยก่อนมันสะดวกสบายเราก็คิดว่า ไม่เอาแล้วเบื่อแล้วและอีกอย่างมีญาติอยู่ที่โน่นแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยแต่ บอกตรงๆว่ารถติดทุกวันค่ะที่นี่ติดจริงๆทุกคนดูสิ นี่ค่ะทุกคนปูนาก็ จะมาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวมานึ่งนี่เตรียมมา เตรียมที่นึ่งเล็กๆมาแบบนี้นะคะก็จะใส่ลงไปนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดู ไปทำบุญกันนะคะไปทำบุญที่วัดพุทธแสงธรรมพานามาซิตี้บีชมโนไม่ใช่พัฒนาซิตี้บีชพานามาซิตี้ฟลอริดาค่ะตอนนี้ก็ จะพาทุกคนนะคะไป ทำบุญกันแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกันทั่วหน้าเดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ ดูบรรยากาศเมืองเก่าพานามาซิตี้นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งเมือง พานามาซิตี้ เพราะว่าวัดอยู่ตรงฝั่งพานามาซิตี้ค่ะทุกคน ส่วนบ้านเก่าปูนานี่จะอยู่ที่พานามาซิตี้บีช ใช่ทหารเรือค่ะ ฝั่งนี้นะคะเห็นไหมคะบ้านพักทหารเรือ นี่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพาน ข้ามไปฝั่งเมืองพานามาซิตี้นะคะ ปูนาจำได้สมัยปูนาอยู่ที่นี่นะคะบ้านปูนาอยู่ตรงโน้นค่ะหลังในวีเวฟตรงโน้นนะตรงนั้นนะ เวลาขับรถในตำรวจเขาชอบแอบซ่อนอยู่ตรงใต้เชิงสะพาน จับความเร็วปูนาโดนประจำทุกคน นี่ค่ะ เส้นทางเส้นนี้นะคะเราก็จะใช้ ไปทำงาน10 กว่าปีค่ะทุกคนที่ปูนาใช้เส้นทางนี้ไปทำงานทุกวันทุกวันนะคะยกเว้นเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการ นี่ค่ะตอนนี้เราก็ ข้ามมาฝั่ง พานามาซิตี้แล้วนะคะอันนี้คือ college นะคะที่ปูนาเคยมาเรียนนะคะ Gulf Coast College เคยมาเรียนตอนมาอเมริกาใหม่ๆมาเรียนอยู่2 ปีค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ค่ะเคยมาเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็น ท่าเรือขนส่งสินค้า ฝั่งนี้นะคะท่าเรือใหญ่เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะเห็นไหมคะ Gulf Coast State College นะคะ นี่สมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีสะพานนะคะ ทุกคนจะเป็นถนนข้างล่าง รถมันติดมากเขาเลย เห็นไหมคะท่อพวกนี้เขาทำท่อ พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไว้เขาเรียกอะไรใต้ท้องทะเลอะไรก็ไม่รู้นะ แต่มันเป็นโรงงานท่อที่ใหญ่ที่สุดเลยในเมืองนี้นะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งพานามาซิตี้แล้วนะคะทุกคน สภาพบ้านเรือนนะ ตอนที่โดนไฟไอ พายุเฮอริเคนปี18นะสภาพบ้านเรือนก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะทุกคนก็ยังเห็นไหมต้นมงต้นไม้เสาไฟก็ยัง มีให้เห็นอยู่นะ ไอ้ที่ตรงนี้ประกาศขาย10กว่าปีที่แล้วยังไม่มีใครซื้อ โอ้ยตอนนั้นโรงแรมตรงนี้นะโอ้โหโดนลมพัดนะทุกคนหลังคานี่ไปเลย ดูสิ
Gas is like really cheap.
Gas very cheap here, 29 268. น้ำมันถูกมากทุกคน สมัยก่อนนะที่โดนพายุแถวนี้โรงแรมนี่หลังคาหายหมดนะคะ โอ้ they have pie store here. It's still here. Would be nice to get a cup, huh?
You see the grocery outlet, the new one?
Oh yeah, you know what? อันนี้จะเป็น grocery ร้านขาย พวก grocery ทำงานปูนาจะแวะมาซื้อแล้วจะพวกเนื้อพวกอะไรจะถูกมาก แล้วโดนพายุพัด หายหมดเลย แล้วเขาก็build remo เขาเรียกอะไรอ่ะ ก่อสร้างใหม่ทุกคนดูสิ
A lot nicer than it used to be.
You nice นะ You can park here. I'm just เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ว่าข้างใน มันเปลี่ยนไปเยอะไหม เพราะว่าแต่ก่อนนี่โอ้โหเป็นตึกหลังเก่าๆทุกคนแต่ว่า ของเขาถูกปูนาชอบของถูกนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู เขาเพิ่งก่อสร้างเสร็จ เพิ่งเปิดนะคะ เขาบอกว่าเปิดในประมาณ ปีกว่าๆหรือ2 ปีปูนาก็ไม่รู้ เพราะว่าปูนาย้ายไป3 ปีแล้ว มาดูข้างใน อุ้ยสะอาดสะอ้าน มี self checkout เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามี self checkout ค่ะทุกคน ว้าว ดูสิ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย ของที่นี่จะถูกมากค่ะทุกคน ถูกจริง ๆ นะคะ ขายแบบบ้านๆ มีอ้อยด้วย เห็นไหมคะ ผลหมอกละไม้ไม่กี่เหรียญ2 เหรียญกว่านะคะ ทุกคนเนี่ย ผลไม้เนี่ย แค่2 เหรียญกว่าเอง Daddy, where is the water? I want to go see meat. <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเนื้อ ที่นี้จะไม่มีใคร
Shit, I don't know. <laughs> Because it's like big city and it's going to become
It's we used to keep the boat over here before, right?
Yeah.
นี่ทุกคนแถวนี้สมัยก่อนนะพายุนะคะ พัดแถวนี้นะเนี่ยต้นไม้บางต้นก็ยังไม่คืนชีพนะคะแต่แถวนี้พังระนาดนะคะแต่ตอนนี้เขาก็มีการซ่อมแซมนะคะ อันนี้คือ Watson Landing เป็นที่เก็บเรือปูนามาเก็บเรือตรงนี้ค่ะสมัยก่อนเนี่ยปูนาก็แถวนี้แต่ก่อนทุกคน ดูไม่ได้เลยนะคะ พังระเนระนาดเดี๋ยวนี้เขามาทำเนี่ยอีท่าเรือ ตรงนี้เขามาเปิดท่าเรือใหม่เห็นไหมคะ มันก็ยังมีซากอยู่นะทุกคนซากแบบ ซากเก่าที่โดนพายุนะคะทุกคน ถนนสายนี้เป็นถนนที่ปูนาใช้เป็นเส้นทางไปทำงานทุกวันทุกคน What is that? What is RV Park? เขาเรียกว่า Business 98 เป็นเส้นทางที่ อันนี้คือ Asia Market ที่ปูนาไปมาซื้อเป็นร้านเอเชียเล็กๆ ของคนฟิลิปปินส์แล้วก็ในไอ้ตรงนี้ก็ Asian Market เป็นของคนน่าจะเป็นคนปากีสถานหรือเปล่าตรงนี้ ขายของแพงแพงแล้วก็ขี้โกงเลยนะทุกคน แต่ก่อนจะเป็นร้านขายพวก ของที่ระลึกจากประเทศอินเดียตอนนี้ก็ตึกหายไปแล้วเพราะว่าพายุพัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น grocery เก่าเห็นไหมทุกคนซากก็ยังอยู่นะคะพายุพัด อันนี้ตรงนี้สมัยก่อนจะเป็นร้าน grocery ของคนเวียดนาม อันนี้แต่ก่อนจะเป็นขายของมือสาม ตั้งแต่พายุเห็นไหมตรงนี้ก็พายุพังนะทุกคน ตอนนี้ก็เขาก็ไม่ก่อสร้างใหม่ อันนี้ร้านซักผ้า อันนี้จะเป็นโมเทลเก่า นี่ตรงนี้เหมือนกันทุกคนเนี่ยพายุพัด แต่ก่อนจะเป็นร้านขายเบอร์เกอร์คิง มันก็ยังไม่ค่อยปกตินะคะ ทุกคนนี่เขาก็เลยย้ายมาตรงนี้เบอร์เกอร์คิงเห็นไหมบางทีต้นไม้ยังระเนระนาดอยู่ตรงนู้นคิดถึงอดีตเก่าๆ เพราะว่าเราเดินทางเส้นนี้ไปทำงานทุกวัน แทบทุกวันนะหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโรงงานกระดาษทุกคน ตรงนี้
Paper mill is still there, but
Paper mill still here.
right, not operating.
อันนี้เห็นไหมทุกคนพายุนะคะ เขายังไม่ก่อสร้างใหม่เลย พายุก็ยังแบบไอ้ตึกก็ยังร้างอยู่ มันก็ยังหลงเหลือนะเมื่อ6 ปีผ่านไปเนาะอะไรมันก็แบบ ยังไม่ค่อยกลับคืนมาปกติค่าน้ำมันที่นี่ถูกมาก2เหรียญ69เซนต์ทุกคน ถูกกว่ากันตั้ง60-70เซนต์โอ้โห เราไปอยู่ในเมืองใหญ่ไง มันก็เลยแพงอะไรก็แพง เมืองเล็กๆ อะไรก็ถูกกว่าเยอะ ค่าครองชีพก็ถูกกว่าเยอะ นี่ค่ะถนนเส้นนี้ จะขอ เมืองชนบทในอเมริกาค่ะทุกคนดูบ้านเรือน ตอนพายุไมเคิลนะคะ ปี 2018นะแถวถนนแถวนี้บ้านแถวนี้เรียบ นี่เขาตกแต่งกันขึ้นมา บ้านเล็กๆ เมืองเล็กๆนะคะ แต่ปั๊มน้ำมันนี่มีทุกแทบทุกมุมเนี่ยจะถึงแล้วค่ะ Thai Temple จะถึงแล้ว It's not that one over there. You see the red roof over there?